สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็น้อมนำเรื่องราวของดีของชาวมังกรชาวจีนเขาเอามาฝากกันเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆใส่เข้าไปในสมองใส่เข้าไปในความคิดความอ่านวันละนิดวันละหน่อยนะครับอะไรที่มันถูกโฉลกถูกจริตกับเราก็น้อมนำไปใช้อะไรที่มันไม่ถูกจริตเราก็ปล่อยไปนะครับให้ผ่านไปแต่ถ้าเกิดเราเก็บเกี่ยวได้มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่านทุกคนนะครับ วันนี้วรรคแรกเลยเขาบอกกาลเวลา1นิ้ว ดังทองคำ1นิ้ว ทองคำ1นิ้ว ยากที่จะซื้อกาลเวลาได้1นิ้ว หลายคนอาจจะสับสนเอ๊ะกาลเวลา1นิ้ว มันดังทองคำ1นิ้ว แล้วก็กาลเวลา1นิ้วก็เปรียบเทียบเราทำงานเดือนหนึ่ง ได้ทองคำ1นิ้วก็คือได้เงินเท่าไหร่ สมมุติได้เงินสัก 3-4 หมื่นก็ซื้อทองคำได้บาทหนึ่งแล้วเห็นหรือยังกาลเวลา1นิ้วก็ดังทองคำ1นิ้วอันนี้คือเวลามันผ่านไปเนี่ยเราเอาเวลาไปทำเงินได้ นะทำทองดาวทำอะไรก็ได้เยอะแยะบางคนอาจจะทำในเวลาเดือนเดียวเราได้ 4-5 หมื่นใช่ไหม บางคนเดือนเดียวอาจจะ 4-5 ล้าน 4-5 แสน 400 ล้านแล้วแต่นะแล้วแต่ความสามารถ เฉพาะบุคคลไม่เหมือนกันนี่เขาเปรียบเทียบนะผมมาเปรียบเทียบให้ฟังกาลเวลา1นิ้วดังทองคำ1นิ้ว ต่อมาอีกว่าเขาบอกทองคำ1นิ้ว ยากที่จะซื้อกาลเวลาได้1นิ้ว โอ้โหอันนี้เจ็บปวดมาก ทองคำ1นิ้วเอาสมมุติเมื่อกี้เนี่ยทองคำบาทหนึ่ง 40,000 เราได้ 40,000 แล้วแต่ทีนี้เอาไอ้ทองคำ1นิ้วเนี่ยบาทหนึ่งเนี่ยไปซื้อกาลเวลา1นิ้วไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเวลามันซื้อขายไม่ได้เอาซื้อเวลาออกอากาศได้ซื้อเวลาทำรายการวิทยุได้ซื้อเวลาทำนู่นทำนี่ได้ แต่ซื้อเวลานั้นคือเวลาที่ทำมาหากินแต่เวลาเนี่ย เวลาต่ออายุเวลาในโลกเนี่ยซื้อไม่ได้นะฮะ ทองคำ1นิ้วจะไปซื้อกาลเวลา1นิ้วไม่ได้ คนมีเงินแสนล้านล้านล้านเป็น trillion trillion นะก็เอาเงิน1 trillion เนี่ยไปซื้อเวลาสักนาทีเดียวก็ยังไม่ได้ เพราะเวลาไม่มีขาย เวลาเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาทุกคนเนี่ยจำเอาไว้เลยนะมีคนละ 7-8 หมื่น 4,600 วินาทีได้เท่ากันหมดนะเอา315เอา24ชั่วโมงไปคูณ60คูณ60 2ครั้งเนี่ยมันได้เท่ากันหมดตื่นมาเขาก็ให้แล้วพอตกเย็นเขาก็เผาทิ้งหมดเพราะเวลาเนี่ยมันไม่มีเก็บ พอเริ่มตีหนึ่งเขาก็เริ่มใหม่เอาวันใหม่แล้วตีหนึ่งตีสองตีสาม6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นถึง6 ทุ่มก็จบการ24 ชั่วโมง เนี่ยเป็นเวลาที่วนเวียนอยู่ ใครจะจับเวลาเนี่ยเอามาทำ ขายปาท่องโก๋ขายความคิดทำประติมากรรมทำอะไรต่ออะไรเนี่ยนี่เวลาเนี่ย มันสร้างสรรค์ได้แต่จะเอาเงินทองไปซื้อเวลา วันนี้ขออีกชั่วโมงหนึ่งนะพระเจ้าขอชั่วโมงหนึ่งไม่ได้ เนี่ยให้จำไว้นี่เป็นหลักสากลง่ายๆว่าการเวลาหนึ่งนิ้วดังทองคำหนึ่งนิ้วคือหมดเวลาไปเพื่อให้ได้เงินได้แต่หมดเงินเพื่อให้ได้เวลาไม่ได้ ต่อให้คุณมีล้นฟ้าเอาทองคำทั้งโลกเอาเงินทั้งโลกมาซื้อเวลาสักวินาทีเดียวหรือนาทีเดียวก็ไม่ได้ดูอเล็กซานเดอร์มหาราชเห็นไหมมีเงินโอ้โห ถ้าใครยืดเวลาให้ฉันไปเจอแม่เนี่ยจะให้แผ่นดินครึ่งหนึ่งเลยจะให้ทองคำทั้งหมดนี่มา ทำไม่ได้จะยืดเวลาตายไม่ได้ถึงเวลามันก็ไปของมันแล้วเงินทองพวกนี้ลิเกละคร เป็น อะไรเหรียญพลาสติกเหมือนเวลาไปเล่นก็หรือไปตามห้างสรรพสินค้าคูปองไม่มีประโยชน์ คูปองก็ใช้ได้ในห้างว่าออกจากห้างก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะก็เงินไทยก็ใช้ได้ประเทศไทยอเมริกาก็ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะหรือเงินกงเต็กจีนก็ใช้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นการเวลาหนึ่งนิ้วดังทองคำหนึ่งนิ้วทองคำหนึ่งนิ้ว ยากจะซื้อการเวลาได้เพราะฉะนั้น เราต้องกินเวลาไม่ท่านพุทธทาสบอกกินเวลาย้ายเวลามันกินเราเพราะทุกวันเวลามันก็กินเราอยู่แล้วนะ ยักษ์นี่มันมีสองตาตาลิบหลีกับตาสว่างตาสว่างก็พระอาทิตย์ตาลิบหลี หลับตื่นก็คือ ตอนกลางคืนนั่นเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นการเวลาเนี่ยมันไป แล้วมันไม่กลับไง เวลาและวาลีไม่ได้มีจะคอยใครเรือมีและรถไฟมันก็ไปตามเวลาโอเอและอืดอาดมักจะพลาดปรารถนาพลาดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไปเห็นหรือยังครับช้าไปโอเอไม่ได้ปล่อยเวลาผ่านไปเสียดายเสียดายของเกิดมาเป็นมนุษย์ก็บอกว่ายากแล้ว เวลาเนี่ยปั้นเวลาให้เป็นเงินเป็นทองก็ได้ปั้นเวลาให้เป็นบุญเป็นกุศลก็ได้ปั้นเวลาให้เป็นนรกก็ได้ให้เป็นเปรตอสุรกายสัตว์อะไรปั้นได้หมด เราจะปั้นอะไรถ้าถามคำถามทุกคนทั้งโลกก็บอกว่าอยากจะปั้นให้เป็นสวรรค์ ปั้นให้มีชีวิตดีๆปั้นให้ไปอยู่ชั้นพรหมปั้นให้เป็นพระโสดาบันปั้นให้เป็นสกิทาคามีอนาคามีอยากจะปั้นดีๆแต่ทุกวันนี้เหมือนคนทั้งโลก 90% ปั้นไม่ดี เพราะอยากจะไปคุกตารางมั่งอยากจะผิดกฎหมายผิดศีลธรรมไม่รู้อะไรผิดศีลห้าเนี่ยกระจุยกระจายเลยเดี๋ยวนี้เอามาวัดกันไม่ว่าศีลข้อ1 2 3 4 5ผิดมากๆมันจะไปไหนได้ไม่ได้ไปบอกมันจะไปนรกของมันอยู่ไปที่ต่ำอยู่แล้วเขาเรียกทุกขติภูมิ นะครับนี่เรื่องของกาลเวลานะครับเอามาแบ่งปันคิดได้ก็เป็นประโยชน์ไปนะยังคิดไม่ได้ ก็หาเวลาให้เจอกันแล้วกันนะ อีก วรรคหนึ่งก็บอกบทเรียนแบบไหนก็ล้วนแต่เป็นวิชาความรู้ทั้งสิ้น โอ้โหสั้นนะครับของคนจีนนี่ต้องบอกว่าสั้นกระทัดรัดชัดเจนแล้วก็ยิ่งใหญ่ เอามาเป็นอะไร พูดง่ายๆถ้าอธิบายความได้เนี่ย มันเป็นบทเรียนของชีวิตได้เลยนะบทเรียนแบบไหนก็ล้วนแต่เป็นวิชาความรู้ทั้งสิ้น หมายความว่าไงครับ บทเรียนนี่มีทั้งผิดหวังและสมหวัง แล้วก็เฉยๆ แต่มันก็เป็นวิชาความรู้ได้ทั้งนั้น คนเราเนี่ยไม่มีใครแล้วครับตั้งแต่เกิดมา เอางี้ว่าเราเปรียบเทียบพระพุทธเจ้าดีกว่าเอาพระพุทธเจ้าเป็นครูเรา พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นลูกกษัตริย์ ใช่ไหมเป็นลูกกษัตริย์แต่งงาน มีลูกคนหนึ่งอ้าวออกบวชพระพุทธเจ้าใช้เวลาตั้ง6 ปี6 ปีคืออะไรคือลองผิดลองถูก โอ้โหลองไม่ฉันอาหารเลยจนซี่โครงบานเลย หรืออยู่ในวังเนี่ยกินอิ่มจนตุ้ยนุ้ยหรือว่านี่ซี่โครงบานเห็นไหมทั้งหย่อนเกินไปแล้วก็ตึงเกินไป พระพุทธเจ้าก็ไม่เลือกบอกไม่ใช่ทาง ต้องทางสายกลางในสุดเมื่อเข้าใจว่าต้องเป็นทางสายกลางก็เลยเริ่ม เสวยข้าว นางสุชาดานะข้าวมธุปายาสพอเข้าไปมีแรงมีแรงมีปัญญาพอมีปัญญาเกิดคราวนี้ปิ้ง เลย ปฏิบัติจนบรรลุพระอรหัตผลเนี่ย เป็นวิชาความรู้นะบทเรียนแบบไหนผิดหวังสมหวังอะไรต่างๆเนี่ยแล้วพระพุทธเจ้าก็นำบทเรียนที่พระองค์ท่าน พบเจอ กับต่อมาอีก45พรรษา นะจาก พรรษาที่1ถึง45อวสานของชีวิตก็ล้วนเป็นพระไตรปิฎกที่เราได้มาศึกษาค้นคว้าก็คือมีเรื่องในสุตตันตปิฎกจะเป็นเรื่องราวต่างๆเรื่ององคุลิมานนางจินจามานวิกา ใครต่อใครเยอะแยะ เนี่ยนั่นก็จะเล่า พระอานนท์ก็จำได้ก็มาทำสังคายนา ก็จำเป็นบทเรียนผู้เจ้าก็สอนบทเรียนในธรรมสภาตลอดเกิดเรื่องที่ไหนก็เอามาพูดในธรรมสภาแล้วผู้เจ้าก็ทำนายทายทักว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไปทำอะไรไว้ถึงได้รับเวรรับกรรมอย่างนี้ชาติก่อนไปทำอะไรเขาไว้ไปปล้นเขาไปฆ่าเขาหรือไปผิดลูกเมียเขาต้องเกิดมาเป็นอย่างพระนางอิสีทาสี เป็นผู้ชายนะชอบกิ๊กกักกักอะไรกับชาวบ้านเขาเนี่ยโอ้โห เกิดเป็นผู้หญิงก็เกิดเป็นแพะก็โดน ตัดอวัยวะเพศโดนตอนเกิดเป็นวัวก็โดนตอนเกิดเป็นลิงก็โดนกัดอวัยวะเพศเนี่ยกรรมมันมาอย่างนี้พระเจ้าเนี่ยก็เล่าให้ฟังอะไรต่างๆเนี่ยพระนางอิสีทาสีเนี่ยไปหาอ่านดูเพราะฉะนั้นบทเรียนแบบไหนดีทั้งนั้น คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวไปดูที่ผมเล่าบ่อยๆโอชิโร่ฮอนด้าเนี่ยเจ้าของรถฮอนด้าในปัจจุบันเนี่ยท่านเสียชีวิตไปนานแล้ว นะท่านเริ่มต้นจากเป็นเด็กอูเด็กอะไรเนี่ยลำบากไปแกว่งลูกไวลูกส่งอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปศึกษาเรียนรู้เองจนกระทั่งมาตั้ง อูทำรถซ่อมรถอะไรแล้วก็คิดต่างๆเหล่านี้จนกระทั่งซ่อมสร้างรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ขึ้นมาเป็นยนตรกรรมเอกของโลกได้นั่นก็คือลองผิดลองถูกมาตลอด ไม่ใช่ว่าเขาจะมาปื๊ดเดี๋ยวเป็นเถ้าแก่เลยไม่ใช่บทเรียนที่มันผิดหวังยิ่งดีมันมีคุณค่า นะก็เหมือนกับนโปเลียนนะครับ กับ นักรบของอังกฤษเนี่ยนะนักรบก็ไอ้นั่นก็แพ้นโปเลียน เวลลิงตันแพ้แล้วแพ้อีกก็จดไว้กูแพ้เพราะอะไรแพ้เพราะอะไรพอสุดท้ายเวลลิงตันซดได้นโปเลียนหนีไปอยู่เกาะเลยเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือทุกอย่างมันมีบทเรียนของมัน ผมเองรับราชการมันก็จะมีผิดมีถูกมีสมหวังมีผิดหวังตรงนี้แหละมันเป็นบทเรียนของเราบอกแล้วบทเรียนแบบไหนมันก็เป็นวิชาความรู้ได้ทั้งสิ้น เราเรียนประวัติศาสตร์กันทั้งโลกเนี่ยไม่ว่าประวัติศาสตร์ยุโรปหรือว่าในเอเชียเราก็จะมีผิดหวังสมหวังอันนี้ยกทัพไปตีโอ้ผิดหวังแล้วก็ต้องถอยทัพกลับตายกลางทางอย่างอเล็กซานเดอร์ตายกลางทางหรือใครต่อใครที่จะไปบุกนู่นบุกนี่ทั้งหลายสุดท้ายก็ไม่ได้เอาแผ่นดินไปได้แค่2 ตารางวาเท่านั้นเอง นี่ก็คือเรื่องบทเรียนเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝาก อีกสักวรรคหนึ่ง อันนี้พรสวรรค์3ส่วนเรียนรู้7ส่วน โอ้คนจีนเขาเปรียบเทียบ10ถ้าเปรียบเทียบ 100% ก็คือพรสวรรค์ 30% เรียนรู้ 70% ทำไมพรสวรรค์ให้น้อย ทำไมเรียนรู้เพราะเรียนรู้เนี่ยมันทำให้รู้ทักษะรู้พรสวรรค์รู้ว่าเราเก่งเราชอบอะไรใช่ไหมเพราะเราลงมือทำเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราเก่งไม่เก่ง เหมือนโรงเรียน Neo Humanist ของญี่ปุ่นนะเขาก็มีเนี่ยเด็กเนี่ยไม่ต้องเรียนเหมือนบ้านเราเนี่ยไปถึง เด็กชอบเล่นน้ำชอบปีนต้นไม้ชอบเล่นทรายเล่นอะไรปล่อยเด็กไปเรื่อยเด็กเขาก็เฝ้าดูว่าเด็กชอบอะไรเด็กชอบนั้นเขาก็เลยกำหนดได้ว่าไอ้นี่เรียนสายวิทย์ดีไอ้นี่เรียนสายศิลป์ดี ในโลกมันก็มีสองสายสายวิทย์สายศิลป์นี่ก็แยกไปที่ สายศิลป์ก็พวกอักษรศาสตร์พวกไอ้ อะไรต่างๆเนี่ยที่ใช้สมองซีกหนึ่งส่วนในสายวิทย์ก็วิทยาศาสตร์นี่ก็คือพวก วิศวะทั้งหลายก็สมองอีกซีกหนึ่งก็ทำไปถ้าคนเราเนี่ยกำหนดสมองซีกซ้ายซีกขวาได้แล้วก็ไปทำตามที่ตัวเองชอบรับรองได้ในโลกนี้จะสุดยอดจริงๆแต่ทุกวันนี้พอเราเรียน รวมกันกลมกันเลยไม่รู้ว่าใครเก่งอะไรชอบคนบางคนจึงไปรู้เอาตอนที่ทำงานแล้วอันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่ใช่ก็ไปเลยใครรู้สึกตัวไวก็ไปเร็วใครรู้สึกตัวช้าก็ช้าเอดิสันเนี่ยเรียนหนังสือแค่3 เดือนนะครูบาอาจารย์บอกว่าเอดิสันเนี่ยเรียนไม่ได้สมองใช้ไม่ได้เอดิสันก็ไปเรียนกับแม่สิแม่ก็รู้ว่าลูกตัวเองเก่งก็สอนจนเอดิสันสร้างนวัตกรรมไฟฟ้าได้ทั้ง 1,200-300 ชิ้นในโลกนี้ นะนี่ก็คือเรื่องราวที่อยากเอามาฝาก มันเป็นสิ่งที่ดีๆก็มาขยายความเล็กน้อยเอามาฝากกันเพื่อเป็นข้อคิดสะกิดใจท่านก็น้อมนำไปปฏิบัตินะครับพรสวรรค์เนี่ยอย่าไปเชื่อมากว่าโอ้ยคนนี้มีพรสวรรค์มันมาพรแสวงก่อนแสวงหาความรู้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรสวรรค์มันก็จะเกิดเองมีไม่กี่คนแล้วครับที่มีพรสวรรค์มันจะเกิดเลยอ่ะโอ้โห มันต้องอัจฉริยะจริงๆเลยนะมันเกิดมาแล้วไปเลยเนี่ยนะอันนั้นคือสั่งสมมาดีแต่มันจะมี1 ในล้าน1 ใน 100 ล้านเท่านั้นก็อย่าไปสนใจ นะ1สมอง2มือเราเนี่ยแน่นอนกว่านะครับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ก็เป็นข้อคิดดีๆเอามาฝากกันสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ